อาจารย์ไปช่วยเด็กที่เช่าห้องหน่อยที่รังสิตเขามีคนช่วยอยู่แล้ว เมื่อวานนี้ผมก็ให้สัมภาษณ์โฟนอินเข้าไปในรายการของช่อง8กับคุณจิตดีนะ ก็ให้ความรู้ว่าจะต้องช่วยยังไงดำเนินคดีข้อกฎหมายอะไรเมื่อวานนี้ก็ให้คำแนะนำคือเขามีคนคอยดูแลอยู่แล้ว นะครับสคบทำไมเงียบ ก็โดนด่าแล้วเขาก็ส่งคนมาแล้วครับหลังจากโดนด่านะก็ต้องไปร่วมมือกับตำรวจว่าทำยังไงสปสายไหมถึงไหนแล้วก็เงียบครับเงียบ เรื่องพวกนี้เดี๋ยวพอไม่เป็นข่าวก็เงียบแล้วก็ทำคอนเทนต์กันสักพัก พอมีเรื่องมีราวคอนเทนต์ออกข่าวใหญ่โตคนนั้นจะติดคุกคนนี้จะติดคุกสักพักไปไงเงียบ นะครับอย่าไปหวังอะไรมาก ข่าวกระแสก็ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยจะมีอะไรสุดท้ายก็เงียบไป การพนันออนไลน์มันจับยาก เพราะมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นะครับเปิดไปตรงไหนก็มีแต่พนันออนไลน์ครับถ้าตำรวจเขาจะจับจริงๆมันก็จับได้แต่มันจับไม่ไหวมันเยอะแยะ นะแหล่งข่าวที่ผมได้มาก็ต้องมีการจ่ายเงินเจ้าหน้าที่แต่เราไม่รู้เจ้าที่ไหน นะครับพนันออนไลน์เต็มไปหมดพี่น้องว่าจริงไหมเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเปิดไปตรงไหนก็เจอ นะพนันออนไลน์เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นมีบอกว่าจะจับเพจนั้นเพจนี้อะไรต่างมันก็ทำแค่ รูปหน้าปะจมูกไปเงี้ยมันจับไม่ไหวมันเต็มบ้านเต็มเมืองไอ้พวกนี้ก็ส่งสวยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนจะไปจับอะไรรับเงินเข้ามาทุกเดือนจะไปจับใคร หนูลีเขาเอาจริงไหมครับอาจารย์เดหมายถึงเสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์จะเอาจริงไหมจะดำเนินคดีกับคุณทักษิณจริงไหมจะเอาเข้าคุกจริงไหมไม่รู้เหมือนกัน นะครับพี่เสรีแกก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะเอาทักษิณเข้าคุก ถ้าทำได้มันก็ดีนะแต่คราวนี้มันก็ต้องมีหลักฐานว่าเขาทำผิด ถ้าทักษิณเขาไม่ได้ทำผิดก็จะไปเอาเขาเข้าคุกไม่ได้ อันนี้ก็มองกลางๆนะ ทักษิณก็บอกเขาป่วยจริงอะไรเอ็นเปื่อยนะครับคุณทักษิณบอกไม่ป่วยจริงแล้วไอ้คุณเสรีพิสุทธิ์บอกไม่ป่วยจริงก็ต้องไปพิสูจน์กัน ว่าป่วยจริงหรือไม่ นะครับ นะก็ว่ากันไปชั้น14ชั้น14เนี่ย การแสวงหาพยานหลักฐานเนี่ยมันยากคือการจะพิสูจน์ความผิดใครเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐาน พี่น้องเข้าใจไหมถ้ามันไม่มีพยานหลักฐานเนี่ยมันจะไปเอาผิดใครได้ล่ะ เหมือนอย่างคดีแตงโมเนี่ยปานเทพบ้านท่าพระอาทิตย์ นะครับแล้วก็ใครเนี่ยอัจฉริยะสองคนเนี่ยนั่งไลฟ์สดทำคอนเทนต์กันทุกวัน ทำมาตั้งนานแล้วยอดวิวยอดไลค์เนี่ยได้ไปบานเลย FC ได้ไปบานเลยแต่ยังไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิดอะไรใครได้เลยเนี่ยปานเทพกับอัจฉริยะสองพี่น้องเนี่ย ไลฟ์สดทุกวันทุกวันได้ FC ได้ยอดไลค์ได้อะไรต่างสำนักข่าวต่างๆก็ส่งคนไปถ่ายทอดสดได้ยอดวิวยอดไลค์กันบานแต่มันยังไม่สามารถหาพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิดว่าตำรวจทำผิดคุณแซนทำผิดไม่มีเลยครับก็นั่งทำคอนเทนต์กันไปทุกวันเนี่ยมันไม่มีหรอกหลักฐานครับถ้ามันมีหลักฐานจริงนะป่านนี้นะเขาจับคุณแซนติดคุกไปแล้ว จับตำรวจติดคุกไปแล้วนะเพราะฉะนั้น คุณปานเทพกับคุณอัจฉริยะสองคนก็นั่งไลฟ์สดกันไปคุณปานเทพก็ได้ยอดวิวยอดอะไรไปแต่ มันไม่มีหลักฐานว่า ใครทำผิดหรือใครฆ่าแตงโมนะครับไม่มีเชื่อผมเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไร นะสองคนนี้ก็ไม่รู้จะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงนะครับโดยเฉพาะคุณปานเทพท่าพระอาทิตย์ลูกน้องคุณสนธิเนี่ย นะครับก็นั่งไลฟ์ทุกวันนะใครนะครับทำผิดนะ เอาข้อมูลในโทรศัพท์มือถือมาพูดบ้างคนนั้นคนนี้นะสงสัยคนนั้นคนนี้มันก็คือการทำคอนเทนต์นะครับแต่ไม่มีหลักฐานอะไรที่ใครจะไปต้องรับผิดอะไรเชื่อผมนี่ไม่มีสุดท้ายไม่เชื่อถามปานเทพเป็นใครฆ่าแตงโมตอบไม่ได้หรอก นะครับนะพูดแต่เรื่องตัดต่อภาพตัดต่อภาพอย่างนั้นแหละ นะคดีตัดต่อภาพนี่เต็มไปหมดนะ ตัดต่อภาพไม่มีความผิดหรอกจะมีความผิดต่อเมื่อ นะตัดต่อภาพแล้วเอาไปใช้ในชั้นศาลซึ่งไม่มีการใช้ไม่รู้คุณปานเทพแกรู้หรือเปล่าแต่ว่าแกไม่ได้จบกฎหมายนะแกเป็นแพทย์แผนไทยหรือแพทย์อะไรทางเลือกอะไรของแกนะแกก็พูดทุกวันนะยอดไลค์ก็ได้คนดูก็เพิ่มก็ดีใจกับคุณปานเทพนะยอดขึ้นทุกวันแต่ตอนนี้ดูเงียบๆไปนะเพราะอะไรเพราะไม่มีความคืบหน้า นะแหล่งข่าววงในที่ผมได้มานี่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยถ้ามีหลักฐานช่วยบอกนะครับว่าใครฆ่าแตงโม นะครับก็พูดไปเรื่อยทำคอนเทนต์ไปเนี่ยใครไปดูปานเทพเวลาเขาไลฟ์สดช่วยถามว่าใครฆ่าแตงโมมีหลักฐานอะไรมีดอยู่ไหนกรีดขา นะนะครับคือมันผมมองว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์มันไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดอะไรใครได้ นะครับมันผ่านมา 3-4 ปีแล้ว นะครับ นะครับ คุณป้าหอเช่าแถวรังสิตเป็นยังไงบ้างก็ตอนนี้ก็ลำบากนะกรรชัยแม่งเอาตายเลย ตรวจสอบทั้งหอพักอาคารภาษีฟอกเงินดำเนินคดีอะไรต่างกรรชัยเอาตายนะเมื่อวานนี้ผมคุยกรรชัยบอกโหพี่เดงานนี้ผมต้องทำให้สุดเลยนะเพราะว่าอะไร สงสารเด็กคนที่ไปเรียนมหาลัยรังสิตอะไรต่างเนี่ยนักศึกษาอะไรเนี่ยโดนเอารัดเอาเปรียบเนี่ยนะผู้เสียหายเยอะแยะมากมายเขาบอกว่าจะเดินแบบสุดซอย นะครับ พี่น้องว่าไงล่ะนะผมว่าหอพักต่างๆเนี่ยอพาร์ตเมนต์เนี่ย สัญญาไม่เป็นธรรมเยอะแยะมากมายสคบไปตรวจดูบ้างครับ สคบเนี่ยมีอำนาจตามกฎหมายสคบมีประกาศมาแล้วเนี่ยอพาร์ตเมนต์เนี่ยต้องสัญญาต้องเป็นธรรมจะไปร่างสัญญาเองไม่ได้ ดังนั้นที่ไหนนะครับใช้สัญญาที่ไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดเนี่ยจำคุก1 ปีปรับ 100,000 มาตรา35ทวิประกอบมาตรา57ผมว่าแม่งแทบจะทุกอพาร์ตเมนต์ นะครับยังจะพูดว่าเอาผิดคนบนเรือไม่ได้อีกเหรอใครนะครับคนบนเรือ ต้องรับผิดไม่มีนะครับมันเป็นเรื่องทำคอนเทนต์ นะครับนะครับ นะเป็นเรื่องคอนเทนต์ พยานหลักฐานก็คือน้ำลายของคนที่จัดรายการไม่มีใครนะครับ นะเข้าใจนะ กรรชัยถนัดเรื่องแบบนี้ใช่กรรชัยก็เอาตาย เมื่อวานนี้คุยกันก็เอาตายเลยนะครับ ผมโดนกรมบังคับคดียึดบ้านขายทอดตลาด เลือกไปค้ำประกันรถให้เพื่อนเอาชิบหายแล้ว นะก็เตือนภัยนะครับไม่จำเป็นอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะครับตอนมานี่ก็ยกมือไหว้ ตอนเราไปทวงมันก็เอาส้นตีนให้เรานะครับคนสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้อย่าไปค้ำประกันให้ใครไม่ว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรต่างอย่าไปค้ำผมไม่ค้ำประกันให้ใคร คราวนี้เราโดนยึดเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็ต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้ขอต่อรอง ชำระหนี้หลังจากนั้นเราก็ ไปฟ้อง นะครับคนที่เราไปค้ำประกันเขาเรียกว่าไล่เบี้ย นี่คือวิธีการนะก็ไปฟ้อง นะครับเข้าใจนะไปเจรจาผ่อนชำระหรืออะไรก็ได้พอเราจ่ายเสร็จแล้วเราก็ฟ้องไล่เบี้ยอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาสำหรับผู้ค้ำนะใครมีปัญหาค้ำประกันก็โทรศัพท์มาถามได้นะ นะฮะ เข้าใจนะครับ อาจารย์ผมเพิ่งไปกู้มา 5,000 จะพูดอย่างนั้นอะไรมีอยู่คนเดียวที่รู้ว่าใครฆ่าแตงโม คือ อาจารย์จุกรูไม่มีนะครับไม่มีใครฆ่าแตงโมมันคือการทำคอนเทนต์และยอดวิวยอดไลค์มันดีคุณดูเนี่ย คุณปานเทพกับท่าพระอาทิตย์นี่ยอดวิวขึ้นเลย เราไปถามปานเทพใครฆ่าแตงโมตอบไม่ได้หรอกครับ ทำคอนเทนต์เนี่ยโอ้โห คนก็คิดว่าฆาตกรรมอำพรางไม่มีแล้วมีดกรีดขาอะไรไม่มีแล้วครับเชื่อผมเนี่ยผ่านมา 3-4 ปีไม่มี นะครับแล้วไม่มีตำรวจติดคุกแมวสักตัวยังไม่มีเลยเชื่อผมเนี่ย คนเช่าเวลาเช่าอพาร์ตเมนต์ก็ไม่อ่านก่อนเซ็นชื่อนี่ครับ นะครับ นะครับต้องอ่านนะครับต่อไปนะครับต้องอ่าน นะครับจะเซ็นสัญญาเช่าจะทำอะไรต้องอ่านเนี่ยคดีลูกหมีฟ้องลูกหนี้กู้เงิน2 ล้านบาท ลูกหนี้ของคุณลูกหมีต่อสู้ว่า ลูกหมีส่งแบบฟอร์มสัญญากู้เปล่าให้จำเลยลงนามจำเลยไม่ได้อ่านครับจำเลยเป็นหนี้แค่ 1.5 ล้านแต่เขียนไป2 ล้าน และต่อสู้ว่าเป็นสัญญาปลอม นะครับแต่ปรากฏลูกหมีเนี่ยแผนซ้อนแผนรู้อยู่แล้วว่าจำเลยจะมามุกนี้ ก่อนจะส่งสัญญากู้ให้ ลูกหนี้เซ็นลูกหมี กรอกข้อความเรียบร้อยแล้วถ่ายไว้ใช้มือถือถ่ายไว้หลังจากนั้นส่งไปให้ จำเลยเซ็นเป็นคนแรกจำเลยส่งกลับมา ลูกหมีเซ็นผู้กู้ผู้ให้กู้และพยานแล้วก็ส่งกลับให้จำเลยจำเลยบอกโอเค แต่จำเลยเบิกความในศาลว่าเป็นสัญญาปลอม นะครับคดีเบิกความเท็จหรืออะไรต่างๆก็จะตามมาเพราะว่าลูกหมีรู้อยู่แล้วว่าลูกหนี้คนนี้ไม่ธรรมดา นะครับนะไปเบิกความในศาลบอกเอาสัญญาเอาแบบฟอร์มเปล่าให้จำเลยเซ็นซึ่งมันไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นในเมื่อเบิกความแบบนี้แล้วมันก็เสี่ยงคุกตาราง ในข้อหา เบิกความเท็จในคดีแพ่งโทษจำคุก5 ปีอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ เข้าใจนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่านะครับเวลาเราจะกู้เงินจะทำอะไรต้องอ่านก่อนถ้าเรา ลงชื่อไปโดยกระดาษเปล่าศาลบอกเป็นการกระทำที่ประมาทเลินเล่อร้ายแรงอ้างไม่ได้ นะเมื่อเร็วๆนี้นะครับหนังสือมอบอำนาจปรากฏ โจทก์มอบอำนาจ นะลงในหนังสือมอบอำนาจไม่ได้กรอกข้อความต่อมา จำเลยเอาไปกรอกข้อความแล้วเอาที่ดินของโจทก์ไปขายศาลบอกว่าอะไร โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่ลงชื่อในหนังสือมอบอำนาจว่างเปล่านั้นประมาทร้ายแรง จะมาอ้างว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาขายที่ดินไม่ได้จะฟ้องเพิกถอนนิติกรรมกับบุคคลภายนอกไม่ได้แต่ฟ้องเพิกถอนนิติกรรมกับบุคคลที่ไปกรอกข้อความผิดไปจากเจตนาได้แต่บุคคลภายนอกไม่ได้เข้าใจ นะครับดังนั้นเนี่ยอาจารย์เดก็อยากจะให้ความรู้นะครับว่าชาวบ้านเนี่ยจะลงชื่ออะไรต่างเนี่ยมันต้องกรอกข้อความในเอกสารให้ครบถ้วนและต้องอ่านบางคนบอกอ่านไม่ออกบางคนบอกสายตาไม่ดีบางคนบอกโง่บางคนบอกอะไร ลืมมาแว่นมาก็ถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมคุณก็อย่าไปลงชื่อถ้าคุณอ่านไม่ออกคุณก็ให้ ญาติพี่น้องคุณอ่านถ้าคุณไม่เข้าใจก็ปรึกษาทนาย เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงชื่อในกระดาษเปล่าศาลฎีกาบอกว่าประมาทร้ายแรง จำไว้เลยนะ บางคนไปกู้เงินก็เซ็นมอบเซ็นนั่นเซ็นนี่ไปเนี่ยเป็นคนช่วยๆเนี่ยสุดท้ายก็ชิบหายเองนะครับอันนี้ก็คือการให้ความรู้นะใครมีปัญหาแจ้งมา เรื่องแตงโมทำไมเงียบเลยค่ะจบแล้วใช่ไหมใช่จบแล้วไม่มีอะไร มันผ่านมา 3-4 ปีแล้วไอ้ทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่ทำคอนเทนต์ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยววันที่23พฤษภาคมเมื่อวานนี้คุณแม่โทรมานะคุณแม่โทรมานะครับบอกวันที่23นี่คุณแม่ก็จะไปฟังคำพิพากษากับพี่เด นะครับนะคุณแม่เมื่อวานนี้โทรมาคุณแม่สบายดีนะครับคุณแม่ก็รอฟังคำพิพากษาแพ้ชนะคุณแม่ก็รับได้นะครับคดีแตงโมเนี่ยอย่าไปใส่ใจอะไรเยอะมันไม่มีอะไรนะครับมันแค่อุบัติเหตุตกเรือนะครับนอกนั้นก็เป็นพวกชาวมโนครับมโนกันไปอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างมันไม่มีหลักฐานคือเราจะเชื่ออะไรต้องเชื่อจากพยานหลักฐานไม่ใช่เชื่อจากน้ำลาย นะ นะครับเข้าใจนะ ลุงพลเป็นไงลุงพลก็เหมือนกันเนี่ยสื่อมวลชนก็ปั่นกันจนไปไงโอ้โหเรื่องราวไม่มีแค่เด็กหายไปคนน้องชมพู่ปั่นกันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเหมือนไอ้เนี่ยอะไรเนี่ยหวย30 ล้านก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ปั่นกันไปเหมือนกัน นะ คือสังคมไทยเดี๋ยวนี้มันนำเสนอข่าวเป็นละครกันหมด นะครับอินฟลูเอนเซอร์คนดังตรวจสอบหรือยังครับได้ข่าวว่ามีหน่วยงานเขาตรวจสอบอยู่นะ นะครับวิเคราะห์เรื่อง คุณป้าหอพักหน่อยก็อย่างที่ตะกี้ก็พูดไปแล้วเรื่องคุณป้าหอพักก็เป็นการทำธุรกิจที่เอารัดเอาเปรียบ สัญญาไม่เป็นธรรม สัญญาแต่ละฉบับไม่เป็นธรรมเนี่ยจำคุก นะครับจำคุกนะฮะ สัญญาที่ไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดจำคุกฉบับละ1 ปีปรับ100,000แล้วคุณคิดดูให้เช่ากี่รายก็ติดคุกกันหัวโต นะครับประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญากรณีอพาร์ตเมนต์เพื่ออยู่อาศัยเนี่ยนะตั้งแต่5 หน่วยขึ้นไปเนี่ยต้อง สัญญาเช่าต้องเป็นธรรมถ้าไม่เป็นธรรมก็คุก1 ปีต่อสัญญาเช่า1 ฉบับก็ต้องบอกว่าจุกรู คดีแม่ก๊อฟน้องตูนด้วยครับอ๋อที่ว่ามันรถเฉี่ยวชนแล้วก็ ไอ้คนที่ชนก็ลอยนวลอะไรเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้หรอกคดีอุบัติเหตุครับ นะเมื่อพิพากษาแล้วเขาไม่มีเงินจ่ายก็ทำอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายไทยเนี่ยครับหรือกฎหมายทั่วโลกเนี่ยคดีทางแพ่ง นะครับเมื่อชนะคดีมีคำพิพากษาเนี่ยก็ต้องไปสืบทรัพย์ถ้าไม่มีทรัพย์ก็จบก็แค่นั้นไม่มีอะไร นะครับไม่มีทรัพย์ก็จบก็ทำอะไรไม่ได้เพราะนั้นเขาก็ไม่ได้รับค่าเสียหายนะครับแค่นั้น เป็นเรื่องปกติ นะครับไม่มีอะไรมากนะเพราะนั้นขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังไปชนคนเขาพิการเนี่ยสงสารเขาทรมานทั้งชีวิตเรื่องราวมันก็มีอยู่แค่นี้ นะครับ ครับ ชุกรู มีการกระทำความผิดมากมายแต่ทำไมราชการจึงไม่ถูกลงโทษทาง ลงโทษบ้าง บางทีมันก็มีเส้นมีสายนะครับมีพรรคมีพวก นะถ้าเกิดมันมีเส้นมีสายมันก็ไม่ต้องถูกลงโทษมันธรรมดา ทำดีบางหน้าศาลน่าจะเห็น ว่าดีด้วยไหมครับ ป้ายึดทรัพย์สินของ นักศึกษาไปผิดอาญาไหม การจะดูว่าผิดอาญาหรือไม่ก็ต้องดูว่าไปยึดทรัพย์สินเข้าไปเนี่ยอาศัยอำนาจอะไร มีอำนาจอะไรไหม ถ้าไม่มีอำนาจเนี่ยมันก็จะมีความผิด นะครับเขาขอคืนไม่คืนก็จะมีความผิดมันเป็นการเขาเรียกอะไรแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบ คุณมีอำนาจอะไร นะครับถ้ามีอำนาจก็ยึดได้แต่ถ้าไม่มีอำนาจไปยึดไป นะเขาจะออกจากบ้านเช่าคุณยึดนั่นยึดนี่อะไรต่างคุณมีอำนาจอะไรไหม ถ้าคุณมีอำนาจ ก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าเกิดไม่มีอำนาจหรือใช้อำนาจโดยพลการ นะครับคุณก็มีความผิดก็เรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้สัญญาใครเป็นผู้จัดทำร่างแล้วเอามาใช้จะผิดด้วยไหม นะครับ สัญญาต้องเป็นสัญญาที่เป็นธรรมเนื่องจาก การให้เช่าเนี่ย อพาร์ตเมนต์เนี่ย สคบควบคุมสัญญาเพราะฉะนั้นสัญญาถ้ามันไม่เป็นธรรมก็ติดคุกอย่างที่บอกแค่นี้ก็สบายแล้ว คดีพอลแชมเบอร์ นะครับคดีพอลแชมเบอร์ก็เป็นนักวิชาการเป็นอาจารย์ที่ม.นเรศวรคณะสังคมศาสตร์ เขาถูกกล่าวหาว่าหมิ่นสถาบันมาตรา 112 หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ สุดท้ายอัยการอธิบดีภาค 6สั่งไม่ฟ้อง สั่งไม่ฟ้องก็คืออะไรเขาไม่ได้ทำความผิดคดีไม่มีมูลก็จบดังนั้นตม.เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะเพิกถอนวีซ่าเขาก็ต้องทบทวนใหม่ก็ไม่ควรจะเพิกถอนวีซ่าเขา นะครับตอนนี้มหาลัยนเรศวรก็เลิกจ้างเขาแล้วเพราะเขาไม่มีวีซ่า มาตรา 112 เนี่ยการจะใช้นี่ก็ต้องระมัดระวังต้องมีพยานหลักฐานที่มันชัด การดำเนินคดีตามกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องมาตรา 112 ต้องมีรูปคณะกรรมการทำคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนแอบอ้างสถาบันหาประโยชน์เยอะ คนต่อต้านสถาบันก็เยอะก็อย่างที่กรมนเขาออกอะกลุ่มที่แอบอ้างสถาบันประกอบไปด้วย ทักษิณอนุทินธรรมนัสอะไรต่างๆ ซึ่ง นะครับ คุณอนุทินก็บอกว่าเฮ้ยกรมนทำไมเอากูไปอยู่ในกลุ่มแอบอ้างสถาบันกรมนก็บอกจัดกลุ่มผิดแล้วก็เอาพรรคส้มไปอยู่ฝ่ายต่อต้านสถาบัน อันนี้ข้อมูลจากกรมนนะผมว่าไม่ใช่การจัดกลุ่มผิดหรอกเขาจัดกลุ่มอย่างนั้นจริงๆเขามีความเชื่อว่าพรรคส้มต่อต้านสถาบันแล้วก็เชื่อคุณทักษิณคุณอนุทินคุณธรรมนัสอะไรอยู่ในกลุ่มนั้นเขามีความเชื่ออย่างนั้น แต่พอข่าวมันแดงขึ้นมาแล้ว มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอนุทินบอกเอาแล้วอยู่เอากูไปอยู่ในกลุ่มแอบอ้างสถาบันได้ไง คือเราไม่รู้ว่าต่อหน้านักการเมืองเนี่ยจงรักภักดีแต่ลับหลังเนี่ย เอาชื่อสถาบันไปหากินหรือเปล่าหรือเอาไปใช้ทางการเมืองเช่นเอาไปหาเสียงหรือเปล่าเราไม่ทราบ ส่วนพรรคส้มเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้ต่อต้านสถาบันนะเขา เขารักสถาบันเพียงแต่ว่า เขาต้องการแก้ไขมาตรา 112 แค่นั้นแหละ นะครับว่าเวลาการดำเนินคดีเนี่ยควรจะมีขั้นมีตอนที่ชัดเจนเหมือนในต่างประเทศ เท่าที่ผมจำได้ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการนะ ในการดำเนินคดีเพราะว่าอะไรเพราะเป็นเรื่องของสถาบันเนี่ยควรจะมีขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินการไม่ใช่ว่าใครๆก็ไปแจ้งความอะไรเงี้ยนะเขาต้องการอย่างนั้นเท่าที่ผมทราบพรรคส้ม นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเมือง ไม่ควรเอาเรื่องสถาบันมาเกี่ยวข้อง จริงไหมครับพี่น้องครับผมว่าอย่างนั้นนะไม่ควรเอามาเกี่ยวข้องนะครับ นะครับ บิ๊กโจ๊กจะได้เป็นผบ.ตร.ไหมโอ้โหเป็นคำถามที่โคตรเท่มากเลยคุณพิเสถียร คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนไล่ออกจากราชการไปแล้ว คือไม่ใช่ตำรวจแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างอุทธรณ์ ดังนั้นเนี่ยจะไปถามว่าบิ๊กโจ๊กจะได้เป็นผบ.ตร.ไหม ต้องถามว่าบิ๊กโจ๊กมีโอกาสกลับมาเป็นตำรวจได้หรือเปล่า นะต้องถามเป็นขั้นเป็นตอนนะเข้าใจไหม เพราะนั้นเวลาเราติดตามข่าวสารเอาเขาโดนไล่ออกจากราชการไปแล้ว มันต้องถามว่าเขามีโอกาสกลับมาเป็นตำรวจไหมอันเบื้องต้นก่อนไอ้ที่ว่าจะกลับมาเป็นผบ.ตร.นี่โอ้โหอีกไกล ไกลแสนไกลผมเคยคุยกับพี่โจ๊กนะแกก็บอกแกโดนกลั่นแกล้ง เพราะว่าแกเติบโตเร็ว เจ้านายหมั่นไส้ผลงานเยอะตำรวจด้วยกันไม่ชอบอะไรต่างผมเคยคุยกับพี่โจ๊กที่ศาลอาญาเป็นเวลานานเกือบครึ่งชั่วโมง แกเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเหมาะสำหรับเล่นการเมือง ผมว่าไม่น่ามาเป็นตำรวจหรอกบิ๊กโจ๊กผมว่าไปเล่นการเมืองดีกว่าคือคุณโจ๊กเนี่ยถึงแม้แกจะไม่ได้เป็นผบ.ตร.นะแกไม่เป็นนักการเมืองได้ นะความรู้ความสามารถมีอ่อนน้อมถ่อมตนปากดีผมว่าในวันข้างหน้าคุณโจ๊ก ก็ต้องไปเล่นการเมือง 100% ไม่ใช่ 99 และผมเชื่อว่าทุกวันนี้เขาก็ติดต่อนักการเมืองทุกพรรคเช่นมีข้อมูลการทุจริตของข้าราชการโดยเฉพาะตำรวจเขาก็ส่งให้พรรคฝ่ายค้านผมเชื่อนะครับผมเชื่ออยู่แล้ว คุณโจ๊กแกไม่ใช่คนอยู่เฉยๆ นะครับแกมีข้อมูลเยอะข้อมูลเกี่ยวกับส่วยต่างๆการทุจริตอะไรในสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมว่าเยอะนะ แบบที่อัจฉริยะพูด นะโจ๊กอัจฉริยะเนี่ยรู้ข้อมูลการทุจริตการรับส่วยการพนันอะไรต่างๆที่ผิดกฎหมายผมว่าอัจฉริยะ กับโจ๊กเนี่ยรู้รายละเอียดเยอะ เพียงแต่ว่าจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่า นะครับนะถ้าเอาจริงเอาจังนี่ตำรวจก็เหนื่อยนะเพราะสองคนนี่ก็ นะ อัจฉริยะทำงานกับตำรวจมานานพี่โจ๊กก็อยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมานานเพียงแต่มันจะเอาจริงเอาจังไหมคือวงการสีกากีเนี่ย มันไม่เอาจริงเอาจังหรอกครับ นะครับวงการนี้นะครับส่วนใหญ่ นะครับมันไม่ฆ่ากันตายหรอกนะเพราะว่าอะไรตำรวจเทาๆมันก็มีอยู่พอสมควรในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ ตำรวจไม่กลัวโจรแต่กลัวผู้บังคับบัญชาแทงข้างหลัง ครับครับตำรวจไม่กลัวโจร กลัวผู้บังคับบัญชายิ่งกว่าโจรหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เนี่ยคุณอนุทิน ติดตามสถาบันและยังอยู่ในแต่ยังไปอยู่ในกลุ่มแอบอ้างสถาบันมันน่าคิดนะแสดงว่า กรมนมีอะไรหรือเปล่าว่าต่อหน้าอนุทินเป็นแบบนี้ลับหลังเป็นอีกอย่างหรือเปล่าเราไม่รู้แต่อนุทินก็บอกว่าเอาชื่อกูไปอยู่ได้ยังไงกูแอบอ้างสถาบันกูรักสถาบัน ผมก็ไม่รู้หรอก คนสมัยนี้ก็รู้หน้าก็ไม่รู้ใจ นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครรักสถาบันขนาดไหนนะ บางคนบางทีต่อหน้าเนี่ยโอ้โหเทิดทูนสถาบันมันลับหลังอาจจะอย่างก็ได้ไม่แน่นะเราก็ไม่รู้นะแสดงว่ากรมนนี่เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับความมั่นคง นะครับมาเราบอกว่าจัดกลุ่มผิดนี่มันแปลกๆเหมือนกันนะ อะไรเนี่ย นะครับ ซื้อกระเป๋าหนูไป2 เดือนแล้วไม่กี่วันโทรมาเอาเงินคืนบอกว่าของปลอมแล้วมันปลอมจริงไหมล่ะ นะครับถ้ามันปลอมจริงเราก็โดนข้อหาฉ้อโกงแต่ถ้าไม่ปลอมจริงเราก็ไม่ต้องคืนครับ นะครับเนี่ยมีน้องถามมาเนี่ยเราขายกระเป๋า นะครับแล้วก็ซื้อไปแล้วก็บอกของปลอมปัญหาว่าเราของปลอมไหมล่ะถ้าของปลอมเราก็ต้องคืนเนี่ย ต้องคืนเงินเขาเพราะเราไปหลอกลวงเขาเราอันนี้ก็ไม่รู้เลยมีคนถามมานะ